สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ หลังจากจบเกมการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศเกมแรกระหว่างทีมฮุนไดฮิลสเตทกับทีมฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นะคะ เมื่อวานนี้เนี่ยเกมเนี่ยสนุกสุดมันมากๆนะ ใครที่ได้รับชมเนี่ยอธิบายให้ฟังกันหน่อยค่ะว่าได้ลุกไปเข้าห้องน้ำกันหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันแทบจะไปไหนไม่ได้เลยค่ะทุกคนมันแลกกันแบบแต้มต่อแต้มเลยโดยเฉพาะในช่วงเซตที่ 5 มันมากๆค่ะ แล้วก็เป็นทางฮุนไดฮิลสเตทที่มีฟอร์มการเล่นที่เหนือกว่า สามารถเอาชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปได้ 3-2 เซตด้วยคะแนนทั้งหมด 18-25 14-25 25-20 25-20 และ 16-14 ค่ะ โดยที่สื่อของเกาหลีใต้เนี่ยเขาเขียนรายงานข่าวเอาไว้เลยนะคะว่าฮุนไดฮิลสเตทนั้นได้รับชัยชนะอันทรงคุณค่าอย่างมากค่ะ เกมการแข่งขันเมื่อวานนี้นะคะ จัดขึ้นที่บ้านของฮุนไดฮิลสเตทค่ะ ในช่วงเซตแรกเนี่ยนะคะ มีหลุดไปบ้างสำหรับทางฮุนได แต่ในที่สุดก็เริ่มที่จะกลับมาในช่วงเซตที่ 3 เซตที่ 4 และแสดงให้เห็นประสิทธิภาพของทางฮุนไดอย่างมากในช่วงเซตที่ 5 อันนี้คือสื่อเกาหลีใต้เขาเขียนไว้แบบนี้นะคะ และในขณะเดียวกันค่ะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เนี่ยสามารถที่จะทำคะแนนได้อย่างต่อเนื่องจากนักกีฬาทรงคุณค่าอย่างคิมยอนคยอง สื่อเขารายงานว่าคิมยอนคยองทำไปคนเดียวเมื่อวานนี้ 23 คะแนน วิลโลจอห์นสันก็ทำคะแนนได้สูงเช่นกัน 21 คะแนน เรน่า 20 คะแนนค่ะทุกคนทำคะแนนได้เยอะกันทั้งหมดเลย แต่น่าเสียดายที่ไม่สามารถไปสู่ชัยชนะได้ การสกัดกั้นของทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์นั้นก็น่าทึ่งมากๆ เกมบล็อกเนี่ยทำได้ถึง 19 แต้ม แต่มาพลาดนิดเดียวในช่วงเซตที่ 5 ค่ะ โดยที่สื่อของเกาหลีใต้เขารายงานว่าความผิดพลาดของฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เกิดขึ้นเพียงไม่กี่ครั้งแต่มันก็ทำให้สถานการณ์เนี่ยพลิกไปตลอดกาลเลยค่ะ และเขาก็ได้เขียนถึงช่วงฤดูกาลที่แล้วด้วยนะคะว่าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เคยพลาดโอกาสสำคัญแบบนี้ให้กับทีม High Pass Expressway มาแล้วในเกมการแข่งขันชิงแชมป์ในฤดูกาลปี 2018 ถึงฤดูกาลปี 2019 ค่ะ โดยที่สื่อของเกาหลีใต้เขาเขียนรายงานเอาไว้ด้วยนะคะว่าในช่วงเซตที่ 1 นั้นอัตราการโจมตีสำเร็จของฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์มีสูงมากๆ อยู่ที่ 42.4% แนวโน้มในช่วงแรกเนี่ยฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ทำได้ดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการบล็อกหรือการโจมตีแบบเร็วของทั้งวิลโลจอห์นสันเรนาและคิมยอนคยอง ดูเหมือนว่าฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยจะทำอะไรทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาตัวหลักอย่างยางฮโยจินหรือแม้แต่จองจียุนและวิภาวีสีทองก็ยังไม่สามารถต้านพลังของฮึงกุกได้ค่ะ เขาก็เขียนไว้ด้วยนะคะว่าสุดท้ายฮึงกุกเนี่ยก็ขึ้นนำในช่วงเซตแรกด้วยสกอร์ 25-18 เข้าสู่เซตที่ 2 ค่ะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ยังมีประสิทธิภาพเชิงรุกเหนือกว่าอยู่ที่ 36% ส่วนฮุนไดฮิลสเตทมีประสิทธิภาพในการรุกติดลบ 3.85% ค่ะทุกคนเป็นอะไรที่อึ้งเหมือนกันนะที่ทางฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยมีประสิทธิภาพในการรุกติดลบแบบนี้ค่ะปรากฏว่าสุดท้ายเนี่ยในช่วงเซตที่2คะแนนก็ห่างกันมากๆห่างกันถึง11แต้มค่ะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์สามารถเอาชนะฮุนไดฮิลสเตทไปได้ 25-14 ค่ะและสื่อเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็เขียนรายงานข่าวด้วยนะคะว่าการเสิร์ฟหรือการโจมตีการกระทำหลายๆอย่างของทางฮุนไดฮิลสเตทนั้นมันไม่เอื้อต่อสถานการณ์นี้เลยคือหมายความว่าทำอะไรก็ดูผิดพลาดไปหมดประมาณนี้ค่ะแล้วสื่อของเกาหลีใต้เนี่ยเขาก็เขียนรายงานข่าวเอาไว้ด้วยนะคะว่าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ขึ้นไปแตะที่ 24 ก่อนโดยที่สกอร์ของฮุนไดยังอยู่ที่ 13และฮุนไดก็ได้แต้มเพิ่มมาอีก1เป็น 14 แต้มแต่ในที่สุดก็ไม่สามารถที่จะตามได้ทันเลยด้วยซ้ำฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ก็เอาชนะไปได้ 25-14 ค่ะในช่วงเซตที่ 2 นี้ประสิทธิภาพการโจมตีของฮุนไดอยู่ที่ 3.85% อย่างที่ต่ายได้บอกไปนะคะซึ่งเขาก็เขียนรายงานออกมาเลยนะว่าประสิทธิภาพการโจมตีของวิภาวีลดลงเป็น 0% ค่ะยางฮโยจินติดลบ 14.29% ค่ะส่วนจองจียุนลบ 33.3% ค่ะและสื่อเขาก็เขียนด้วยว่าการโจมตีของทีมฮุนไดนั้นเงียบสนิทเลยค่ะทุกคนเข้าสู่เซตที่ 3 นะคะอัตราการโจมตีของทางฮุนไดฮิลสเตทพลิกฟื้นขึ้นมาเหมือนฟื้นคืนชีพจากที่เปอร์เซ็นต์การโจมตีอยู่เพียง 3% ในช่วงเซตที่ 3 ขึ้นมาเป็น 51.61% ค่ะอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะและในที่สุดฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไม่สามารถต้านพลังของโมมาไว้ได้ในช่วงเซตที่ 3 นี้เลยต้องพ่ายแพ้ให้กับฮุนไดฮิลสเตทด้วยสกอร์ 20-25 ค่ะเข้าสู่เกมการแข่งขันในช่วงเซตที่ 4ฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยทำคะแนนมาเสมอกันกับทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์เป็น 19-19 จากนั้นฮุนไดทำ3แต้มติดขึ้นเป็น 22-19 โดยที่ฮึงกุกไลท์เนี่ยยังไม่ได้คะแนนเลยนะคะฮุนไดได้รวดเลย3แต้มและทางโมมาทำในเซตนี้นะคะคือทำคะแนนในช่วงเซตที่ 4 คนเดียว12 คะแนนวิลโลจอห์นสันทำได้เพียง3คะแนนเท่านั้นสื่อเกาหลีใต้ได้เขียนรายงานต่ออีกนะคะว่าโค้ชได้มีการเปลี่ยนนักกีฬาโดยการเอาโกเยริมเข้ามาแทนที่จองจียุนแต่สถานการณ์มันก็ยังไม่ได้ดีขึ้นมันยังเป็นการต่อสู้อันตึงเครียดอยู่เกมพลิกไปพลิกมาแล้วก็เกมดำเนินต่อไปปรากฏว่าทางฮุนไดฮิลสเตทสามารถที่จะขึ้นนำฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์และประสบความสำเร็จในช่วงที่สกอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 18-19 และเมื่อการบล็อกของคิมซูจีผิดพลาดทำให้คะแนนเนี่ยเข้ามาเสมอกันอยู่ที่ 19-19 และหลังจากนั้นก็อย่างที่ต่ายได้บอกไปค่ะว่าฮุนไดก็ได้3คะแนนรวดเป็น 22-19 แล้วก็เอาชนะในช่วงเซตที่ 4 ไปได้สำเร็จด้วยสกอร์ทั้งหมด 25-20 ค่ะ เข้าสู่ในช่วงเซตที่ 5 ซึ่งเป็นเซตที่ระทึกที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ สื่อเกาหลีใต้เขาเขียนรายงานข่าวเอาไว้ว่าทั้งสองทีมเนี่ยได้ส่งนักกีฬาตัวจริงลงไปเล่นทั้งหมดเลยนะคะ พยายามที่จะงัดกลยุทธ์ต่างๆออกมา ทางฮุงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ก็ส่งตัวหลักมาทั้งหมดฮุนไดฮิลสเตทก็ส่งตัวหลักมาทั้งหมด ในช่วงแรกๆจะเป็นทางฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ที่ทำคะแนนขึ้นนำปรากฏว่าฮุนไดฮิลสเตทพยายามไล่ตามและมาเสมอกันอยู่ที่ 12-12 จากนั้นเกมพลิกค่ะ คือสื่อเกาหลีใต้เขาเขียนแบบนี้เลยว่าจากนั้นเกมพลิกโมมาก็มีการเสิร์ฟเอชทำให้สถานการณ์เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง รวมถึงโค้ชคังซองฮยอนได้ส่งวิภาวีสีทองลงมาเป็นตัวจริงแทนโกเยริม และหลังจากนั้นคนที่กระทำความผิดพลาดก็คือวิลโลจอห์นสันที่ตีลูกออกไปเองค่ะสื่อเกาหลีใต้เขาก็เขียนรายงานข่าวเอาไว้แบบนี้นะคะทำให้สถานการณ์เนี่ยมันพลิกมากๆเลย ก็เป็นทางฮุนไดฮิลสเตทที่เอาชนะฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์ไปได้ 3-2 เซตค่ะ และจากทั้งหมดนี้นะคะ สื่อเกาหลีใต้เขาก็ได้เขียนสรุปด้วยนะว่า นักกีฬาของทีมฮุนไดฮิลสเตทเนี่ยมีความสามัคคีกันอย่างมาก ร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่ค่ะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าฮึงกุกไลท์พิงค์สไปเดอร์จะไม่ร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ แต่เนื่องจากสภาพร่างกายที่ผ่านการแข่งขันมาอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลียกันไปบ้างนะคะ คือประสิทธิภาพทางกายภาพเนี่ยอาจจะสู้หุ่นใดไม่ได้นั่นเองนะ เอาละค่ะทุกคนวันนี้ก็รายงานการเขียนข่าวของทางเกาหลีใต้ให้กับแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยได้รับชมรับฟังกันนะคะ เพื่อนๆมีความเห็นกันว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ หากต่ายพูดผิดหรือพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ